ประเทศจีนที่มีอาณาเขตพื้นที่กว้างใหญ่ที่มีการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดและมีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอันยาวนานไม่แพ้ที่ใดในโลกเมื่อสองสิ่งนี้มารวมตัวกันจึงทำให้เกิดการค้นพบใหม่ๆทั่วทุกมุมของประเทศอย่างต่อเนื่องคลิปนี้อับดุลเลยขอพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวการค้นพบในด้านโบราณคดีใหม่ๆในรอบเดือนมิถุนายนปี 2565 ในระหว่างที่ทำคลิปนี้กันครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างติดตามได้ใน 6 การค้นพบทางโบราณคดีล่าสุดในจีนมิถุนายนปี 2565 ไปชมกันครับ 1. ค้นพบร่องส่งน้ำเก่าแก่ขนาดใหญ่ 3 สาย คณะนักโบราณคดีค้นพบร่องส่งน้ำขนาดใหญ่ 3 สายซึ่งมีความเก่าแก่อันสามารถสืบย้อนกลับไปถึงยุคราชวงศ์เว่ยและราชวงศ์จิ้นในมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีน สถาบันโบราณคดีสังกัดสถาบันบัณฑิตสังคมศาสตร์จีนระบุว่าสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการอนุรักษ์น้ำโบราณนี้อยู่ที่เมืองลั่วหยางมีลักษณะเป็นร่องหินใต้ดินจากตะวันตกเฉียงใต้สู่ตะวันออกเฉียงเหนือโดยหลิวเถาหัวหน้าทีมนักโบราณคดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้สะท้อนทักษะของโครงการอนุรักษ์น้ำในยุคราชวงศ์เว่ยและราชวงศ์จิ้นรวมไปถึงความรู้ความเข้าใจด้านการวางผังการเปลี่ยนแปลงและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำของเมืองเก่า ขณะที่กัวเซียเทารองหัวหน้าทีมนักโบราณคดีกล่าวว่าแม้ระดับพื้นร่องขนาดและรูปแบบการก่อหินของร่องน้ำทั้ง3จะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ทั้งหมดก็มีการวางผังและการก่อสร้างในรูปแบบเดียวกันอย่างชัดเจนและเอกสารทางประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าทางน้ำเหล่านี้ซึ่งทอดยาวเรียงขนานกันถูกใช้เป็นช่องทางผันน้ำจากด้านนอกวังเก่าในเมืองลั่วหยางสู่ตอนเหนือของวัง 2. ถอดปริศนาประกอบร่างซากโบราณซานซิงตุย เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาคณะนักโบราณคดีของจีนประกาศการค้นพบครั้งสำคัญในซากโบราณซานซิงตุยมณฑลซื่อชวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนโดยค้นพบหลุมบูชายัญใหม่ 6 หลุมและขุดพบวัตถุมากกว่า 500 รายการซึ่งมีความเก่าแก่ราว 3,000 ปีประกอบด้วยวัตถุวัฒนธรรมสำคัญมากมายจากหลุมบูชายัญอาทิชิ้นส่วนหน้ากากทองคำแผ่นทองคำเปลวหน้ากากสำริดต้นไม้สำริดงาช้างรวมถึงชิ้นส่วนงาช้างแกะสลักขนาดเล็กเมล็ดข้าวที่กลายเป็นถ่านและเมล็ดพันธุ์ต้นไม้สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีการค้นพบเครื่องสัมฤทธิ์ขนาดใหญ่และประณีตที่มีลวดลายมังกรหรือวัวรูปลักษณ์แปลกประหลาดรวมไปถึงพบกากใยไหมและสิ่งทอซึ่งบ่งชี้ว่าอาณาจักรสู่ในอดีตกาลนั้นเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดไหมแห่งสำคัญในยุคจีนโบราณ หลุมบูชายัญกลุ่มใหม่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดระหว่าง 3.5 ถึง 19 ตารางเมตรตั้งอยู่ถัดจากหลุมบูชายัญ2หลุมที่ค้นพบเมื่อปี 1986 โดยหลุมบูชายัญทั้งหมดถือเป็นสถานที่ที่ผู้คนในอารยธรรมสู่ใช้บวงสรวงสวรรค์ โลก และบรรพบุรุษ รวมถึงขอความร่ำรวยและความสงบสุข การค้นพบซากโบราณซานซิงตุยเป็นหนึ่งในสุดยอดการค้นพบทางโบราณคดีอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติแห่งศตวรรษที่ 20 ซึ่งถูกค้นพบโดยเกษตรกรที่กำลังขุดดินในช่วงทศวรรษที่ 1920 มีขนาด 12 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในเมืองก่วงฮั่น และเชื่อกันว่าเป็นซากอาณาจักรสู่ที่มีความเก่าแก่ราว 4,800 ปี และเมื่อเดือนที่ผ่านมาความคืบหน้าเกี่ยวกับการสำรวจคือชิ้นส่วนสำริดที่ขุดพบจากหลุมบูชายัญหมายเลข 8 นั้น สามารถประกอบเข้ากับชิ้นส่วนสำริดที่ขุดพบก่อนหน้านี้จากหลุมหมายเลข 2 ในปี 1986 ได้ โดยนักวิจัยสันนิษฐานว่าอาจเป็นประติมากรรมของเทพเจ้า เหลืออีนักวิจัยของสถาบันวิจัยโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมและโบราณคดีมณฑลซื่อชวน ระบุว่าประติมากรรมที่ประกอบรวมเข้ากันอย่างพอดีมีความสวยงามมาก สะท้อนเทคนิคการสร้างสรรค์อันสลับซับซ้อน โดยความคืบหน้านี้ชี้ว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างหลุมบูชายัญหมายเลข 2 และหมายเลข 8 3. ค้นพบรถม้าเก่าแก่อายุ 2,000 ปี ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคณะนักโบราณคดีจีนค้นพบรถม้าที่อยู่ในสภาพดีมีอายุกว่า 2,000 ปีจากซากโบราณหม่าเจียหยวนในมณฑลกานซู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนซึ่งเป็นฝีมือสร้างของชาวหลงในยุคจ้านกัวหรือรณรัฐช่วง 475 ถึง 221 ปีก่อนคริสต์ศักราช เหล่านักโบราณคดีดำเนินงานที่ซากโบราณแห่งนี้นาน 15 ปี พวกเขาขุดหลุมศพ 78 หลุม และพบซากรถม้า 69 คัน รวมถึงวัตถุโบราณที่ถูกฝังในหลุมศพกว่า 3,600 ชุด อีกทั้งประสบความสำเร็จในการไขความกระจ่างว่ารถม้าหรูยุคจีนโบราณมีลักษณะอย่างไรด้วย เจียเยี่ยนผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันวัตถุทางวัฒนธรรมและโบราณคดีกานซู่เผยว่าเขาขุดพบรถม้าที่ตกแต่งอย่างหรูหราจำนวนมากจากมูลหลุมศพของซากโบราณหม่าเจี้ยหยวนพบว่ารถม้าที่สร้างขึ้นตามต้นแบบนี้ตัวยางรถทำจากไม้แต่พื้นผิวรถตกแต่งด้วยสารพัดวัสดุเช่นทองเงินทองแดงเหล็กและดีบุกรถม้าที่พบส่วนใหญ่มีรูปแบบศิลปะเชื่อมโยงกับการฝังศพซึ่งสะท้อนความมั่งคั่งและสถานะทางสังคมของผู้ที่เป็นเจ้าของ ขณะที่ก่อนหน้านี้ช่วงปีที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ในนครซีอันเมืองเอกของมณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนทำการจัดแสดงรถม้าและม้าที่ทำจากสำริดอายุ 2,000 ปีเป็นครั้งแรกหลังจากถูกขุดพบจากสุสานจักรพรรดิฉินสื่อหวงหรือจินซีฮ่องเต้ในสภาพที่แตกแยกเป็นชิ้นส่วนมากกว่า 3,000 ชิ้นทำให้คณะผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุทางวัฒนธรรมต้องใช้เวลากู้คืนนานถึง 8 ปีดังนั้นรถม้าขนาดใหญ่ 2 คันพร้อมเหล่าม้าสำริดนี้จึงถูกจัดให้เป็นเครื่องสัมฤทธิ์ชั้นยอดที่มีโครงสร้างสลับซับซ้อนและการตกแต่งที่เปี่ยมสีสัน 4. ใช้หุ่นยนต์สร้างภาพ3มิติให้ทหารดินเผาสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ คณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซีเป่ยมณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนได้พัฒนาหุ่นยนต์สำหรับสแกนและสร้างแบบจำลองภายนอกของโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมอย่างรวดเร็วโดยระบบดังกล่าวใช้ระบบ Machine Vision แขนกลและเทคโนโลยีอื่นๆสามารถเคลื่อนที่รอบโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมได้180องศาเพื่อดำเนินการสแกนอัตโนมัติซึ่งสามารถยกระดับประสิทธิภาพและความแม่นยำอย่างมากและหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับโบราณวัตถุ ชุยหยางผู้พัฒนาหุ่นยนต์จากมหาวิทยาลัยกล่าวว่าการสแกนด้วยแขนกลเพื่อสร้างภาพดิจิทัลของโบราณวัตถุมีข้อดีสำคัญ2ประการได้แก่ความเป็นอัตโนมัติและการแทรกแซงด้วยแรงมนุษย์น้อยลงและหุ่นยนต์สามารถสร้างภาพ3มิติของโบราณวัตถุได้อย่างสมบูรณ์ ชุยกล่าวว่าขั้นตอนสแกนทั้งหมดทำได้โดยอัตโนมัติด้วยการกดปุ่มสแกนอัตโนมัติเพียงปุ่มเดียวแต่ละจุดเก็บตัวอย่างห่างกัน 0.1 มิลลิเมตรซึ่งโดยปกติแล้วการวัดและถ่ายรูปปั้นฐานดินเผาด้วยมือเพื่อสร้างออกมาเป็นแบบจำลอง3มิติอาจใช้เวลานานครึ่งวันทว่าหุ่นยนต์นี้ใช้เวลาน้อยกว่า 10 นาทีในการสแกนโบราณวัตถุคำนวณสถิติการวัดพื้นผิวและสร้างแบบจำลองซึ่งช่วยให้การสร้างภาพแสดงผลและการซ่อมแซมได้จริงในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงนั่นเอง สวีระบุว่าหุ่นยนต์ดังกล่าวยกระดับประสิทธิภาพของการสร้างความเป็นดิจิทัลแก่โบราณวัตถุขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ในพิพิธภัณฑ์ซึ่งมักสัมผัสสภาพอากาศและทรุดโทรมในระดับหนึ่งอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้วิธีการสร้างความเป็นดิจิทัลนี้สามารถช่วยรักษาสภาพดั้งเดิมของโบราณวัตถุไว้ให้ได้นานที่สุด กองทัพทหารดินเผาซึ่งถูกค้นพบเมื่อปี 1974 ถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิฉินสือหวงหรือจิ๋นซีฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ฉินในระหว่าง 221 ถึง 207 ปีก่อนคริสต์ศักราช 5. ค้นปริศนาฟื้นคืนใบหน้าชาวจีนเชื้อสายจักรพรรดิราชวงศ์ถัง คณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซีเป่ยในมณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนประสบความสำเร็จในการฟื้นคืนลักษณะใบหน้าของผู้คนยุคจีนโบราณโดยใช้เทคโนโลยีการสร้างกะโหลกและใบหน้าขึ้นมาใหม่ด้วยความช่วยเหลือจากคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีดังกล่าวช่วยให้คณะนักวิจัยสามารถสร้างรูปลักษณ์ใบหน้าของหลี่ฉุยผู้สืบเชื้อสายรุ่นที่ 5 ของหลี่ยวนจักรพรรดิผู้ทรงสถาปนาราชวงศ์ถังรวมถึงบุคคลอื่นๆในยุคราชวงศ์ฉิน หลี่คัง อาจารย์จากมหาวิทยาลัยกล่าวว่า ผลงานของเขาขึ้นอยู่กับแบบจำลองทางสถิติและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ในการสร้างรูปลักษณ์ใบหน้าของผู้คนยุคจีนโบราณขึ้นมาใหม่ โดยที่มีความแม่นยำกว่ารูปลักษณ์ของผู้คนยุคโบราณที่รังสรรค์โดยประติมากรและศิลปิน เขาหวังว่าจะสามารถผสมผสานความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล่าสุด เข้ากับการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และทำให้เทคโนโลยีสารสนเทศนั้นมีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ 6. หัวใจอนุรักษ์ในอดีตและในปัจจุบัน ที่หมู่บ้านสือเฉียว มณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน หวังชิงอู่ชาวจีนวัย 56 ปี เป็นผู้สืบทอดการผลิตกระดาษอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจีน เขาใช้เทคนิคผลิตกระดาษแบบดั้งเดิมในสมัยโบราณ ซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากล และดึงดูดลูกค้าจากพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายแห่ง โดยเมื่อปี 2000 เหล่าผู้เชี่ยวชาญจากหอสมุดแห่งชาติจีน พิพิธภัณฑ์พระราชวัง และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจีน ต้องการใช้กระดาษสำหรับงานบูรณะหนังสือโบราณ และตรวจสอบและได้ข้อสรุปว่ากระดาษของเขานั้นใกล้เคียงกับกระดาษที่ใช้ในหนังสือโบราณมาก โดยมีอายุเก็บรักษาได้นานถึง 1,500 ปี ขณะที่พิพิธภัณฑ์ซีอันเป่ยหลิน ณ นครซีอัน มณฑลสานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน เมื่อต้นเดือนมิถุนายน มีการจัดแสดงตำราสำหรับการสอบแข่งขันเข้าทำงานในราชสำนัก หรือการสอบจอหงวนที่มีอายุกว่า 1,000 ปี โดยตำราเก่าแก่ดังกล่าวมาจากตำราของลัทธิขงจื้อจำนวน 12 เล่ม ซึ่งถูกจารึกบนแผ่นหินด้วยอักษร 650,000 ตัว โดยหินจารึกเหล่านั้นถูกสร้างสรรค์จนเสร็จสมบูรณ์ในปี 837 ของยุคราชวงศ์ถัง ไปเสวียซ่ง เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ เผยว่าแผ่นหินเหล่านั้นถูกเก็บอยู่ในราชวิทยาลัย อันเป็นสถาบันการศึกษาระดับสูงสุดในยุคราชวงศ์ถัง ถือเป็นตำราแบบฝึกหัดในยุคโบราณกาล โดยในอดีตเหล่านักเรียนยุคจีนโบราณจากหลายพื้นที่ของประเทศจะรวมตัวที่ราชวิทยาลัยก่อนสอบเพื่ออ่านตำรานี้ และหากเจอคำศัพท์ที่น่าสนใจก็จะคัดลอกคำศัพท์เหล่านั้นเก็บไว้ จักรพรรดิสั่งให้ทำหินจารึกตำราของลัทธิขงจื้อทั้ง 12 เล่ม โดยหินจารึกทั้งหมดยังคงตั้งตระหง่านแม้กาลเวลาผันผ่านกว่า 1,100 ปี และในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลกในช่วงต้นเดือนมิถุนายน พิพิธภัณฑ์เจียนตูมณฑลกานซู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน จึงจัดแสดงคำจารึกหลักคำสอนแห่งฤดูกาล ซึ่งระบุรายละเอียดว่าชาวจีนใช้ชีวิตและทำงานอย่างไร ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และชีวภูมิอากาศวิทยา โดยคำจารึกนี้ถูกขุดพบที่ซากสถานีจัดส่งโบราณยุคราชวงศ์ฮั่นในช่วง 202 ถึง 220 ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองตุนหวงของกานซู่ เซียวฉงหลี่ผู้อำนวยการวิจัยของพิพิธภัณฑ์กล่าวว่าคำจารึกดังกล่าวที่ถูกเขียนบนผนังสถานีจัดส่งโบราณถือเป็นคำสั่งจากราชสำนักของจักรพรรดิที่มอบให้เมืองตุนหวงโบราณเมื่อราวปีคริสต์ศักราชที่ 5 โดยคำสั่งลักษณะดังกล่าวสะท้อนระบบการปกครองและอุดมการณ์ทางการเมืองในขณะนั้นกำหนดว่าประชาชนทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้ในแต่ละเดือนตลอด 4 ฤดูกาลตัวอย่างเช่นห้ามผู้คนเก็บไข่นกจากรังในฤดูใบไม้ผลิเพราะลูกนกกำลังจะฟักออกมาห้ามรบกวนธรรมชาติและงดเว้นการล่าสัตว์ที่ตั้งท้องอยู่ส่วนสัตว์ที่ตายแล้วก็ควรถูกนำไปฝังในหลุมลึกแทนที่จะถูกปล่อยทิ้งไว้ มาถึงตรงนี้แล้วชาวอับดุลคิดเหมือนกันไหมครับว่าเรื่องราวในอดีตและการรังสรรค์ผลงานของผู้คนในยุคโบราณที่ตั้งใจทำสิ่งต่างๆขึ้นมาดูเหมือนกับว่าพวกเขานั้นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจึงตั้งใจทำให้สูงเด่นเป็นสง่าและมั่นคงแข็งแรงไม่แน่นะครับหรือทั้งหมดนั้นอาจจะเพียงเพราะว่าพวกเขาในอดีตต้องการจะสื่อสารเป็นนัยยะกับคนรุ่นหลังว่าให้ช่วยดูแลอนุรักษ์และส่งต่อเรื่องราวทั้งอดีตและปัจจุบันไปยังอนาคตเพราะทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของใครแต่เป็นเรื่องของเรานั่นเองครับ